สวัสดีค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอน แบบฝึกหัดนะลูกนะแบบฝึกหัด ทักษะภาษา บทที่ 11นะบทที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะ มันก็จะมีอยู่หลายหัวข้อ เรามาเริ่มหัวข้อที่1มาดูนี้ก่อนลูกแบบฝึกหัดที่11เห็นไหมลูก หัวข้อที่1นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะลูกนะเลือกคำเติมในคำตอบ ให้ถูกต้อง นะคะก็จะกำหนดคำนะ1 2 3 4คำมาให้เราในแถบสีฟ้านี้เรามาฝึกอ่านตรงนี้ก่อนลูกไม้ตีฆ้อง พวงมาลัย นักท่องเที่ยว ระบายสี ทีนี้ก็จะมีข้อคำถามให้เรานะคะนักเรียนมาดูข้อคำถามก่อนนะคะข้อที่1ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใคร ตอบอันนี้ตอบ ช้างแสดงในงานเพื่อต้อนรับใครคะลูกไม้ตีฆ้องพวงมาลัยนักท่องเที่ยวระบายสี ต้อนรับใครคะลูกนักท่องเที่ยวหนูก็นะ กากบาทนักท่องเที่ยวแล้วหนูก็เอามาเติมว่านักท่องเที่ยวอันนี้คุณครูก็เขียนให้แล้วนะคะ พอมาข้อ2มาดูสิลูก ใบโบกส่งอะไรให้ประธาน นะคะแล้วก็ลองมาดูซิจะส่งอะไรเอ่ยเราอ่านมาแล้วไม้ตีฆ้องใช่ไหมลูกไม้ตีฆ้องใช่ไหมคะเราก็ตอบใบโบกส่งไม้ตีฆ้องให้ประธาน ข้อ3ใบบัวส่งอะไรให้ประธาน ไปแล้วไม้ตีฆ้องนักท่องเที่ยวอะไรลูกพวงมาลัยถูกไหมลูกเราก็บอกว่าตอบใบบัวส่งพวงมาลัยให้ประธาน นะคะข้อ4ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไร นะทำอะไรกันหรืออันเดียวก็คือระบายสีนะคะก็ตอบว่าตอบภูผาและใบโบกช่วยกันระบายสีนะนักเรียนก็เติมให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปข้อที่2เขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่อง แล้วเลือกวาดภาพประกอบหนึ่งภาพนะระบายสีด้วยนะ เขาก็ให้มาว่าประธานตีฆ้องเปิดงาน ใบโบกถือไม้ตีฆ้องใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ลูกช้างระบายสี คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ นะคะ อันนี้ พอเราอ่านมาแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะจำได้ว่าอันดับแรกเลยก็คือประธานตีไม้ตีฆ้องเปิดงานก็คือหมายเลข1นะใบโบกก็ส่งไม้ตีฆ้องก็คือหมายเลข2พอมาตรงนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ต้องทำไมก่อนลูกต้องลูกช้างระบายสีใช่ไหมลูกก็ต้องเป็นหมายเลข3มาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็เกิด จับมือของภูผาไประบายสี ก็เกิดการอายใช่ไหมลูกใบบัวโยกตัวหมุนงวงเสร็จก็คืออายพอแสดงจบแล้วคนดูก็ทำไมคะปรบมือปรบนะลูกมือนะชอบใจเมื่อช้างแสดงจบเสร็จแล้วตรงนี้เขาก็จะมีพื้นที่ นะนักเรียนก็อาจจะดูภาพนี้ก็ได้ลูกแล้วก็ลองมาฝึกวาดนะลูกนะวาดเสร็จแล้วก็ระบายสีใครวาดไม่เก่งก็ ผู้ปกครองก็ช่วยลูกหน่อยนะคะคุณครูจะอนุญาตนะคะ ต่อไปมาดูข้อ3ข้อ3เลือกคำโยงให้ตรงกับภาพ นะลูกนะ เขาก็จะมีภาพนะลูกนะมีภูผา มีใบโบกมีใบบัวนะแต่งตัวสวยๆมีถังสีมีนู่นนี่นั่นแต่เขากำหนดคำให้เราว่าภูผา งวง หางช้าง โบ ถังสีแปรงลูกช้างกระดาษเราก็หาไม้บรรทัดลูกนะคะนักเรียนก็รู้นี่ภูผาคือนี่ก็โยงมานะอันนี้คุณครูก็จะไม่อธิบายมากเนี่ยก็ทำตามนะคะแล้วก็โยงตาม นะคะโยงตามอันนี้ไม่ยากลูกผู้ปกครองก็ช่วย ลูกอ่านสะกดแล้วลูกก็จะโยงได้ถูกเองนะคะมาดูหน้าต่อไป นะคะหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็คือข้อที่4เลือกคำเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง ปรบมือ ขอบคุณ พวงมาลัย นักท่องเที่ยว นะคะนักเรียนก็ดูตามรูปเลยนะซึ่งคุณครูก็จะว่าพวงมาลัยใช่ไหมลูก ปรบไม่ใช่ตบนะลูกปรบมือ นักท่องเที่ยว อันนี้ก็อะไรคะขอบคุณนักเรียนก็ เอาข้างบนเนี่ยมาเขียนนะคะซึ่งตรงนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ ต่อไปมาดูข้อที่ 5อันนี้คุณครูจะอธิบายเร็วๆเลยนะลูกนะ เรียงตัวอักษรในตาราง ให้เป็นคำที่ถูกต้อง ตัวอย่างนะก็ให้มายอสวม งอา เราลองมาผสมคำที่จะผสมเป็นอะไรดีก็ยกตัวอย่างว่าสวยงาม นะเราดูซิสอเสือมีไหมมี สอเสือวอแหวนยอยักษ์สออัวยอสวยงออามองงามสวยงามถูกต้องใช่ไหมคะยอยักษ์วอแหวนสระอายออาวอยาวแล้วก็สะกดแล้วเราก็เขียนไปในช่อง อันนี้อะไรลูกพอลออาดอพลาดจับพลาดเห็นไหมลูกพลาดพอลออาดอพลาดนี่เราก็สะกดเราก็จะทำได้ หอ มอโองอหมูไม่เอกโมงนะคุณครูเวลาสะกดเราต้องสะกดอะไรก่อนลูกสระใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะขอโทษเราต้อง อ่านอะไรก่อนตัวพยัญชนะต้นก่อนแล้วถึงจะตามด้วยสระ อันนี้แสดงว่ามันมีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูกหอมอก็คือ2ตัวหอมอโองอหมงไม่เอกโมงนะลูกนะ ต่อไปเราดูแล้วมันอะไรเอ่ยประธานปรอประทออานอทานประธาน ต่อไปนะคะพอดูแล้วก็เป็นอะไรลูกรออาระบอเอียบอเบียบระเบียบนะคะยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะต่อเลย นะคะเรามาดูข้อที่6นะลูกนะข้อที่6เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง นะข้อ1อันนี้คือเขามีคำให้เรา3คำ อันนี้เป็นคำ อะไรลูก เป็นคำมาจาก การผันวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอักษรกลางสูงต่ำเรามาดูนะลูกนะ ใบโบกถือไม้ตีตีอะไรลูก คองข้องของ เราก็คองใช่ไหมคะเรากากบาทเอาไปเติม ชาวนาเกี่ยวเกี่ยวลูกขาวข่าวข้าวก็เกี่ยวข้าว นักท่อง ท่องเลยลูกเที่ยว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 ก็คือตัวนี้ชมการแสดงช้าง เด็กๆเล่นวาวว่าววาวว่าวใช่ไหมคะอย่างสนุกสนาน เสียงของดังโมง โหมงโมงโม่ง โมงใช่ไหมคะโหมงโมงโม่งก็คือโมง ของดังโมงโมง โมงโมงเห็นไหมลูกสนามหญ้ามีสีเขียวเขียวเขียวก็คือสีเขียวอันนี้คือการผันวรรณยุกต์และนักเรียนก็ฝึกอ่านใบโบกถือไม้ตีฆ้องชาวนาเกี่ยวข้าวในนานักท่องเที่ยวชมการแสดงช้างเด็กๆเล่นว่าวอย่างสนุกสนานเสียงฆ้องดังโหม่ง สนามหญ้ามีสีเขียวนะอันนี้เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์สำหรับหน้านี้ก็ง่ายๆนะลูกนะ เติมตัวสะกดแล้วฝึกอ่าน อันนี้มอม้าแม่อะไรลูกแม่กลมถูกไหมคะกอโอมอแม่กลมก็คือกอโอมอกลมนะมอม้าก็คือตัวสะกดเราก็เอามอม้ามาเขียนข้างท้ายคุณครูจะเขียนให้ไม่หมดนักเรียนเขียนแล้วก็ฝึกอ่านนะจอโอมอโจมปอโอมอปมทอโอมอถมขอโอมอขมชอโอมอชมรออิมอริมยออือมอยืมนออุมอนุ่มไม่เอกนุ่ม กอแอมอแกมไอโถแก้มหออมอหอม กอเอมอเกมรออัวมอรวมสอเอียมอเสียมชอเอือมอเชื่อมไม่เอกเชื่อมนอโอมอโนมไม่โทโน้มนักเรียนเติมเองแล้วฝึกสะกดแล้วฝึกอ่าน ไหนอันนี้อะไรลูกแม่เกยก็คือยอยักษ์ถูกไหมลูกกอเอยอเกยนะลูกกอเอยอเกยก็คือยอยักษ์เป็นตัวสะกดสออายอสายบออายอใบไม่เอกบายลออยอลอยนออยอนอยไม่โทน้อยนักเรียนก็เติมให้หมดแล้วฝึกสะกดคำนะผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะต่อไปวอแหวนก็คือแม่เกวอ นะก็กอ เออวอเกวอนะ กอเออแม่เกวอนะก็คือวอแหวนนั่นเลยก็เติมวอแหวนให้หมดแล้วก็ฝึกสะกด นะอันนี้ สะกดเสร็จแล้วนักเรียนส่งคลิปการสะกดคำหน้านี้มาให้คุณครูด้วยนะคะสะกดหน้านี้แล้วส่งเป็นคลิปสะกด ตามมาตราตัวสะกดมาให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไป ข้อที่8เขียนคำที่มีตัวสะกดเหมือนกันแล้วฝึกอ่าน อันนี้มอม้าถูกไหมลูกอันนี้ยอยักษ์แม่กลมแม่เกย แม่เกวอ เราก็หาคำที่มีมอม้าอยู่ข้างหลังตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังคุณครูก็ตอมอตามจอโอมาชมหออมอหอมตามชมหอม ตายคนอื่นนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำคำตามคุณครูคิดคำมาเอง นะคะตายอาจจะเปลี่ยนเป็นหายหอยอาจจะเปลี่ยนเป็นลอยใสอาจจะเปลี่ยนเป็นไวอย่างเงี้ยลูกนะคะ แมวอาจจะเปลี่ยนเป็นแก้ว เลี้ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรลูกเสียว เสี้ยวหิวก็เป็นหิ้วอะไรเงี้ยนักเรียนเปลี่ยนได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครู ข้อ9เติมคำในอันนี้ก้อนเมฆเนี่ยลูกให้มีความหมายตัวอย่าง เขากำหนดคำมาให้หนึ่งคำและให้เราเติมคำนะเมื่อเราผสมกันอันนี้ก็หนึ่งพยางค์เราเอามาใส่อีกหนึ่งคำก็เป็นสองพยางค์ให้มีความหมาย แสนเล็กแสนรู้แสนรักแสนดีอันนี้เขาทำตัวอย่าง เราก็อะไรคะนักเรียนนักกีฬานักเลง นักอะไรลูกนักบอลนักมวย นักอะไรอีกลูกนักว่ายน้ำแล้วแต่เราจะใส่ไป นะแต่งตัวแต่งงานแต่งหน้าแต่งผมแต่งเล็บ แต่งบ้านได้เยอะแยะ ข้าวสุกข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวโพด ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหล็กลูกข้าวตอกนะได้เยอะแยะนักเรียนก็ เปลี่ยนคำจากคุณครูนะใครเปลี่ยนมาเป็นคำอื่นก็จะมีคะแนนเพิ่มให้นะคะอันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างสำหรับผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาสอนลูกก็ให้ลูกดูตัวอย่างจากคุณครู ต่อไปก็10ดูภาพแล้วนำประโยคมาเรียงใหม่ให้ถูกต้อง ตามลำดับตัวอย่างเขาก็มีภาพ นะก็ ตอนแรกเขาไม่มีตัวเลขคุณครูใส่ไปให้ลูกเขาเปลี่ยนเสื้อผ้า และเล่นน้ำอย่างสนุกสนานภูผาไปเที่ยวทะเล อันนี้ยังเป็น ก็เรียกว่าเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์หรือเป็น เนื้อหาที่ ยังไม่ได้เรียงนะเราก็มาเรียงใหม่เช่นข้อ1ภูผาไปเที่ยวทะเล เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเสร็จแล้วเราก็เอามาเขียนใหม่นะเรียงลำดับภูผาไปเที่ยวทะเลเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะอันนี้คือตัวอย่างนะลูกนะแต่อันนี้เราต้องมาทำเองจริงๆก็คือหน้านี้ นะคะ มีรูปนกแก้ว นะมันชอบกินผลไม้สุกนกแก้วมีสีสวยและพูดได้ นะเราก็บอกว่านกแก้วมีสีสวยมันชอบกินผลไม้สุกและพูดได้ เมื่อเราเรียงได้แล้วเราก็มาเขียนแบบนี้ลูกนกแก้วมีสีสวยมันชอบกินผลไม้สุกและพูดได้ พอมาตรงนี้ เขานำไปส่งครูลูกหมูเก็บเงินได้ ครูชมลูกหมูว่าซื่อสัตย์ อันนี้ครูจะไม่เขียนให้นักเรียนต้องเขียนเองนะคะเราก็ลองมาเลยลูกหมูเก็บเงินได้เขานำไปส่งครูครูชม ลูกหมูว่าซื่อสัตย์นะเราก็ต้องมาเขียนตรงนี้เวลาเขียนนั้นหนึ่งประโยคนั่นก็เว้นนะลูกนะเว้น อันนี้ผู้ปกครองก็จะต้องช่วยลูกดูหน่อยนะคะ เอาไว้ไปต่อ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปในครั้งหน้านะคะคราวนี้คุณครูจะจบแค่หน้าที่58นะคะสวัสดีค่ะ